สวัสดีค่ะ วันนี้จะเชื้อเชิญทุกท่าน มารับฟังบทความเรื่อง ยิ่งกว่าการไม่เห็นคือการไม่มองนะคะ บทความนี้ได้แรงบันดาลใจนะคะ มาจากภาพภาพหนึ่งนะคะ ของ เอ่อ Thinking Art นะคะ ที่ในเพจ Facebook นะคะ เป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นคนตาบอดนะคะ แล้วก็ใช้ไม้เท้าเดินนะคะ แต่ว่าเขาสามารถที่จะ บอกลูกชายว่าให้ระวัง เอ่อ ที่จะเจอ เอ่อ หลุมบ่อนะคะ เอ่อ ก็คือเป็นภาพในภาษาอังกฤษนะคะว่า be careful son there a hole นะคะ ก็คือว่าให้ระวังหลุมบ่อเนาะ กลายเป็นว่าชายตาบอดกลับต้องเตือนลูกชายนะคะ ลูกชายที่เป็นยังไง ลูกชายที่กำลังเล่นมือถืออยู่อะค่ะ แล้วก็เลยไม่ได้มองอะไรเลย เพราะว่า สายตาจดจ่ออยู่กับ เอ่อ โทรศัพท์มือถือนะคะ กลายเป็นว่าชายตาบอดที่ เอ่อ ที่ใช้ไม้เท้าอะค่ะ แล้วตามองไม่เห็นเนี่ยค่ะ กลับต้องมาเป็นคนมาเตือน เอ่อ ลูกชายเขาอะนะคะ ซึ่งจริงๆตาดี แต่ว่าไม่ได้มองนะคะ ก็บทความนี้ก็ได้แรงบันดาลใจจากภาพนี้จริงๆนะคะว่ายิ่งกว่าการไม่เห็นคือการไม่มองนะคะ ในภาพนี้ก็คือชายตาบอดเนี่ย ถึงแม้เขาจะไม่เห็นนะคะ แต่ว่าเขาใส่ใจใช่ไหมคะ เขาใส่ใจถนนหนทางที่เขาเดินนะคะ เขาก็จะรับรู้ได้เนอะว่ามันมีหลุมมีบ่อตรงไหนที่ต้องระวังนะคะ แต่การที่ลูกชายเขาเนี่ยนะคะ คือตาดีเนาะ แต่ไม่มองเลย ไม่ได้มองพื้น ไม่ ไม่สนใจอะไรเลยในถนน เพราะว่ามัวแต่สนใจโทรศัพท์มือถืออยู่นะคะ การไม่มองนะคะ ไม่ใส่ใจนะคะ ไม่มีโอกาสจะรับรู้ได้เลยนะคะ ฉะนั้นคือ ตามีก็จริงนะ แต่ว่าไม่ได้ใช้สายตาในการที่จะระแวดระวังหรือ เอ่อ สำรวจถนนเนาะ ก็คือใช้สายตากับการเล่นมือถือไปเรื่อยๆอะค่ะ ฉะนั้นการไม่มองนะคะ ไม่ใส่ใจเนี่ย ไม่ ไม่มีโอกาสจะรับรู้อะไรได้เลยนะคะ ฉะนั้นบทความนี้ก็ เอ่อ อยากฝากเรื่องนี้ไว้อะค่ะ คือจริงๆภาพนี้ก็สะท้อนถึงชีวิตเลยนะคะว่าการที่เราจะรับรู้หรือการจะรู้จักอะไรได้ดีเนี่ย มันขึ้นกับความใส่ใจนะคะ เออ ขึ้นกับความใส่ใจ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่ใจเนี่ยค่ะ เราจะไม่มีทางเห็นสิ่งนั้นได้เลยนะคะ เหมือนแม้แต่ตาดีๆอะค่ะ แต่ว่าถ้าเราเดินไปตามถนนแล้วเราก็สนใจแต่มือถืออะ เราไม่ใส่ใจถนนนะคะ เราก็ไม่เห็นถนนว่าเป็นยังไงเลยนะคะ เอ่อ ตรงนี้จึงสำคัญค่ะ แต่คนตาบอดที่เขาใส่ใจถนนเนี่ยค่ะ เขาอาจจะใช้ไม้เท้าคลำๆทางไปก็จริง แต่ว่าเขากลับรับรู้ได้ว่าถนนเป็นยังไงนะคะ ฉะนั้นทุกเรื่องในชีวิตก็เช่นกันนะคะ การที่เราจะรู้จักอะไร การที่เราจะรู้จักตัวเองนะคะ การที่เราจะรู้จักคนอื่นเนี่ย ความใส่ใจจะเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ เอ่อ อย่างเช่นถ้าเราอยากจะรู้จักตัวเองจริงๆเงี้ยค่ะ การที่เรากลับมา ฝึกที่จะฟัง ฝึกที่จะกลับมาใส่ใจ ความคิดความรู้สึกความต้องการของตัวเองหรือการกระทำที่เราทำออกไปอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะสามารถรับรู้ได้นะคะว่าจริงๆแล้วเราคิดยังไงรู้สึกยังไงต้องการอะไรนะคะ แต่ถ้าเราไม่ใส่ใจเลยอะค่ะไม่มีทางที่จะรับรู้ได้เลยนะคะเหมือนเหมือนคนที่เดินตามท้องถนนแล้วเล่นแต่มือถือไม่มีทางรับรู้ถนนได้เลยอะค่ะหลายคนก็เคยเจออุบัติเหตุมาแล้วเนาะจากการที่มัวแต่แบบมองมือถือไม่ได้ไม่ได้มองท้องถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงมีตาก็เหมือนไม่มีเนาะ อ่าการรู้จักตัวเองก็เช่นกันนะคะถ้าเราไม่ใส่ใจที่จะใส่ใจที่จะกลับมารับรู้ตัวเองเราไม่มีทางเห็นอะไรเกี่ยวกับตัวเองอย่างแท้จริงได้เลยนะคะ หรือการรู้จักคนอื่นก็เช่นกันนะคะคือถ้าเราไม่ได้ใส่ใจที่จะเห็นเขาอย่างที่เขาเป็นนะคะ หรือเราไม่ได้มองเขาอย่างที่เขาเป็นนะคะเรามัวแต่ใส่ใจตัวเองมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นประเด็นเหมือนกันเนาะที่ถึงแม้เราจะมีตามีจมูกมีปากมีหูได้ยินได้กลิ่นอะไรชัดเจนไปหมดหรือเห็นอะไรชัดเจนไปหมดเนาะเพราะว่าเรายังมีอวัยวะครบใช่ไหมคะแต่กลายเป็นว่าบางทีเราไม่ได้รับรู้อะไร อย่างที่ควรเป็นเลยอะค่ะเหมือนมีตาก็เหมือนไม่มีเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ใจสิ่งนั้นนะคะเหมือนมีก็เหมือน คือมันก็เหมือนกับว่ามีตาเหมือนไม่มีคือเราไม่ได้เห็นน่ะ นะคะไม่ได้เห็นว่าสิ่งนั้นจริงๆเป็นยังไงเช่นการรู้จักคนอื่นก็เช่นกันนะคะ บางทีเรามองเขาแต่เราไม่ได้ใส่ใจเขาอะค่ะเราก็ไม่ได้รับรู้ว่าจริงๆเขาเป็นยังไงอยู่ เขากำลังโอเคไม่โอเคยังไงบางทีเราไม่ ไม่ไม่ได้แบบรับรู้อย่างที่เขาเป็นได้เลยนะคะอืมเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ใจอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นตรงนี้จะมีความหมายมากๆนะคะว่า สิ่งสำคัญคือการใส่ใจนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่ใจเนี่ยต่อให้เรามีตามีหูมีจมูกมีได้ได้ได้รับสัมผัสทุกอย่างค่ะแต่ว่าพอไม่ใส่ใจก็เหมือนไม่ได้รับรู้เลยนะคะอ่าฉะนั้นยิ่งกว่าการไม่เห็นคือการไม่มองนะคะ อ่าตรงนี้จึงสำคัญนะคะแต่ว่าการการใส่ใจเนี่ยค่ะถึงแม้ว่าบางจังหวะเราอาจจะไม่ได้อยู่ในจุดที่เราจะแบบเห็นได้เต็มที่เนาะแต่ถ้าเรามีความใส่ใจเรายังสามารถรับรู้ การรู้จักตัวเรื่องราวของคนอื่นหรือความเป็นไปของคนอื่นหรือสารทุกข์สุขดิบของคนอื่นได้ดีนะคะหรือกับตัวเราก็เช่นกันนะคะถ้าเราใส่ใจตัวเองมากขึ้นเราก็จะรับรู้สารทุกข์สุขดิบของตัวเรามากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ก็เลยอยากฝากบทความนี้ไว้นะคะได้รับแรงบันดาลใจจากภาพนะคะยังไงจะแปะคลิปแปะแปะลิงก์นะคะค่ะแปะลิงก์ที่มีภาพนี้อยู่นะคะเผื่อท่านอาจจะได้เห็นแล้วก็อาจจะ ได้ประสบการณ์บางอย่างค่ะที่เป็นการตระหนักเกี่ยวกับเรื่องการเห็นการใส่ใจในชีวิตมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นยิ่งกว่าการไม่เห็นคือการไม่มองนะคะ การไม่เห็นแต่ใส่ใจยังรับรู้ได้แต่การไม่มองจากความไม่ใส่ใจไม่มีโอกาสรับรู้เลยนะคะ ทั้งการรู้จักตัวเอง ทั้งการรู้จักคนอื่นด้วย ชีวิตก็เป็นลักษณะนี้นะคะเช่นกันนะคะก็ฝากบทความนี้ไว้นะคะถ้ามีคำพูดใดทำให้ท่านไม่สบายใจต้องขออภัยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ